ละครสั้นเรื่องเมื่อแม่ให้ฉันไปซื้อ ยาแก้ปวดหัวมา แต่ฉันดันไปซื้อยาถ่าย จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โหยน่าเบื่อจังเลยอ่ะ พรุ่งนี้ฉันก็เปิดเทอมและ เอ๊ะแต่ว่า ลิลลี่จ้ะลูก ลิลลี่ เออค่ะแม่หนูมาแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ลิลลี่จ้ะลูก ลิลลี่โอ๊ยกว่าจะมา แม่มีเรื่องอะไรจะใช้หน่อยอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณแม่ แม่จะให้ไปซื้อยาแก้ปวดหัวมาจ้ะ อ๋อได้เลยค่ะ โอเคจ้ะ ไปเอาตังค์อยู่ที่ห้องนู้นนะจ๊ะลูกค่ะคุณแม่ เอาตังค์ก่อนดีกว่า คุณแม่ให้ฉันน่ะไปซื้อยาแก้ปวดหัวโอเค เอะรู้สึกหิวจังเลย ถ้าเราเลทคุณแม่หน่อยนิดนึง คุณแม่จะไม่ว่าอะไรนะ คือว่าฉันน่ะอยากกินทาโกยากิมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละ เสร็จแล้วเหมือนฉันไม่มีเวลาไปซื้อเสร็จแล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย อาทิตย์นี้แหละ ฉันก็ต้องได้กินทาโกยากิ แต่ว่าขอไปซื้อก่อนนะคะคุณแม่ ยาคุณแม่เอาไว้ทีหลัง มันน่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง ที่บ้านเราก็น่ามียาปวดหัวอยู่ ยาแก้ปวดหัวสิไม่ใช่ยาปวดหัว โอ๊ยจะบ้าตาย โอเค คุณแม่คงไม่ว่าอะไรฉันหรอกมั้ง แต่ว่าซอยนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ มาผิดซอยหรือเปล่าแท้แดนใช่แล้วมาผิดซอย มาผิดซอย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขี่ไปก่อนดีกว่า มาถึงแล้ว คุณลุงคะ วันนี้หนูเอาอะไรดีนะ ร้านลุงขายทาโกยากิจ้ะอ๋อค่ะค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลย โอเค สถานีต่อไปก็คือร้านขายยา โอเค ฉันก็ต้องไปซื้อยาที่ร้านขายยา เพราะว่าถ้าฉันซื้อยาที่ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็อาจไม่มีก็ได้ โอ้สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีจ้า โอเค ถึงแล้วอาจุ้ยอ้าว ทางเข้าไม่ได้อยู่ตรงนี้แฮะ ขี่เพลินหน่อย ลืมสังเกตเลยเรา โอเค จอดจักรยานไว้อยู่ตรงนี้ดีกว่า เสร็จแล้วก็เข้าไปหาซื้อยา สวัสดีครับ รับยาอะไรดีครับ ซื้อยาอะไรดี ยาอะไรนะ เอ๊ะยาถ่ายหรือเปล่าครับเนี่ย ดูทรงแล้ว อาจใช่ เอายาถ่ายค่ะ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเตรียมมาให้เลยนะ โอเคจ้ะน้อง โอเค เดี๋ยวใส่ถุงก่อนยาถ่าย เอาไป1 ขวดใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ โอเคจ้า เอาไปให้ใครกินล่ะเนี่ย เอาไปให้แม่กินค่ะ อ๋อโอเค โอเค จึ๊บเตรียมก่อนนะครับ รอก่อน โอเคได้แล้วครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โอเค ได้ยาถ่ายมาแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ก่อนดีกว่า มาถึงที่บ้านแล้ว เดี๋ยวรีบเอายาถ่ายไปให้คุณแม่ก่อนดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่ห้องนี่ คุณแม่คะ แม่อยู่นี่จ้ะลูก นี่ค่ะยา ขอบคุณจ้า เดี๋ยวลูกก็ไปหาเล่นที่ห้องนั่งเล่นได้เลยนะจ๊ะ อย่ามารบกวนแม่จ้ะ พอดีแม่จะนอนค่ะคุณแม่หนูจะไม่มารบกวนคุณแม่แน่นอนเลยค่ะ ถ้ามาใกล้นะ หนูอาจโดนใช้ก็ได้ค่ะแฮ่หนูล้อเล่นค่ะคุณแม่ได้เลยค่ะ โอเคจ้ะลูก โอเค เดี๋ยวไปหาเล่นมือถือก่อนดีกว่า โอ้โห เฮ้ยกินละ โอ้ยไม่ได้แก้ปวดหัวเลย โอ้ย เอ้ย ทำไมรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนปั่นป่วนแบบนี้ล่ะเนี่ย โอ้ยท้องไส้ฉันเป็นอะไรเลยเนี่ย โอ้ยจะออกมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยปวดหัวก็ปวดหัว กินเข้าไปไม่ช่วยอะไร แถมยังจะมาขี้แตกอีก ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำโอ้ยเดินเซ ไม่ได้ไม่ได้ เกือบตามประตูแล้วไง โอเค ห้องน้ำอยู่ไหน โอ้ยทำไมมันไม่ช่วยอะไรเลยล่ะเนี่ย ยิ่งปวดคลี่เพิ่มขึ้นมา โอ้ยห้องน้ำจ๋าฉันมาแล้วจ้า โอ้ยท้องไส้ฉันจะไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยยาแก้ปวดหัวไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรเลย โอ้ยปวดคลี่ก็ปวด โอ้ยปวดหัวก็ปวด นี่ฉันปวดทั้งคลี่ ปวดทั้งหัว โอ้ยปวดเว้ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย โอ้ยปวดก็ปวด โอ้ยปวดทั้งคลี่ ปวดทั้งหัว ยาอะไรไม่ช่วยฉันเลย ลาลาลา เอ๊ะ เสียงอะไรล่ะเนี่ย ไม่ใช่อ้อมแม่น่าคลี่แตกแน่นอนเลยอะเราซื้อยาถ่ายมาให้แม่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แม่ไม่ใช้ฉันให้ไปซื้อยาอะไรนะ แม่ใช้ฉันให้ไปซื้อยาแก้ปวดหัว เอ๊ะ ฉันซื้อยาถ่ายมาให้แม่ ตายแล้วไง แม่จะไม่คลี่แตกใส่ส้วมตุยปริเย่ก่อนเหรอเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย